สวัสดีครับ เช้านี้ใส่บาตรร่วมกันอยู่ที่ บ้านกุดละลม หมู่ที่สามนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศดีมากเลยนะครับ ฝนตกตลอดคืนแล้วที่นี่ สดชื่นจริงๆ
เป็นตาเนาะ
ใส่บาตรร่วมกันครับผม
ลง พ่อรวยแล้วไปพุ่นเลยเถอะ
ไปแล้วแล้วจำเราจะหาคนแทนได้บุ
น่าโจนนะคือนอดผู้ใดก็จม
เออ
ผู้ใดก็จมหาเรา
ถ้านี่ก็โทรไปหาแล้วก็ มาไหม
เนาะ
เออ
ลูกพี่ก็อัน มี หมู่มีพวกหลาย
โอ้มีหมูมีพวกกับพี่น้องอยู่ที่เบิดบ้านเนาะ
แล้วก็อยู่พี่เนาะแต่ใดเนาะทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
อืม
ใจเบิดบ่พวกนี้ก็ได้
อืม
โอ้ยล่ะ บ่ได้เอิ้นใส่
อืม มานี่ขึ้นฮอดนายเรียกขึ้นดอก
เออ แม่นบ่คือจักหน่อย
อืม
อันมื้อใดบ่เพิ่นได้เอาออก
มื้อนี้ล่ะ
เอามาใส่ก่อนก็ได้
ยังเหลืออีกหนึ่งท่านนะครับ
มีที่ไปพุ่นหลวงพ่อ ผู้ท่านแล้วเราหลวงพี่รวยก็ได้
อืม อันได้บ่ม่วงไม่ได้ใส่อยู่ให้เสียอยู่นะเสีย
บ่อันซื้อเพิ่น <laughs> บ่ม่วงอยู่ให้
เออ
น้ำนี่บ่มีดอกบ้านเฮาเบิดแล้ว
บ่มีดอก
อืม
บ่ได้กินบ่ทันนั่นกระแตกระรอกเลย
เห็นข้าวร้อนๆ
ก็บ่ทันดิบๆก็กิน
โอ้มันหลายหลาย
ท่าทางก็คงตักมาใหม่ๆเลยฮะ
บักข้าวอยู่พุ่นบ่ได้กินเลยพี่จ้าได้กินได้ขาย
ออกจากบ้าน
อยู่ทุ่งนากินเบิด
อืม
น้อยอ่อนบ่ยั้งเลย
เห็นข้าวร้อนๆแล้วชื่นใจครับผม รับศีลรับพรร่วมกันครับท่านครับ
แข้งเต็มกระลอกก็ได้ อาละวาด
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะจมิปตุสาเพปเรนตุสังกปา ยันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโส ยะถา
อภิวานทนา
ต สีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สา
อาจารย์มาหลายเนาะเน้นน่ะ
ธุ
โอ้ลูกเน้นเป็นหลายแปด
เป็นเป็นเป็นสายเลย
สวัสดีครับแม่ครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนครับ
ค่ะ
เณรบ้านเราตั้งเก้ารูปฮะ
จ้า แม่
พระสิบเอ็ด
<laughs> อัดอยู่เนาะ
<laughs> ครับผม สวัสดีครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนครับผมสาธุสาธุ
เน้นกระลายพระกระลาย
เสียงนกร้องเสียงไก่ขันนะฮะ ยังมีให้ได้ยินนะฮะ อากาศดีมากเลยครับเช้านี้ ช่วงนี้หน้าฝน
น้ำน้ำมัน
ชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะฮะ
มันยังของคอยได้ย่างมาอยู่ได้เนี่ยทั้งเนี่ย
น่าชื่นตาบานกันเลยละครับ
มีแต่หินแต่หินมีแต่
โอ้วันก่อนต้นไม้ต้นนี้นะฮะ
ปีที่แล้วนี่ตายสุดนึงนั่นมองทางทางมาน่ะ
ล้มยังไม่ได้ มีการ
น้ำท่วมนี่แหละน้ำนี่แหละ
เอาขึ้นเลยนะฮะ
น้ำพัดนี่แหละ แล้วก็ไปคุณเนี่ยไปติดที่คุณเนี่ยไปติดที่ลงน้ำแข็งเลยน่ะ ครับผม เนี่ยมองทางลงน่ะ น้ำมันแห้งลายน่ะ
ต้นใหญ่มากเลยนะฮะเนี่ย จะเป็นต้นแคลนะฮะ
น้ำพัด
ต้นแคป่า
น้ำแบบไม่ลงน้ำแข็งก็แล้ว
พื้นถนนจะแฉะแล้ววันนี้ฮะ
หากันไปนอกไปใจหมุนแมนนะเดี๋ยว มันไปไกลถึงนะ มันมีเสียงมันตายนะ เออ มันเรื่องแบบนี้ใส่บูทกันได้บ้างเนี่ย มันก็ไปนะลมน้ำพัดเอ็นกลุ่มนี้เนี่ยมันลอยน้ำหาเกาะลอกฟังลอยอย่างนั้นต้นไม้นี่ก็ได้เนี่ย แล้วมันเป็นอย่างที่มาเฮ็ดจังว่านะมันลอยบ่ไหวสิหนักเนาะหนัก รับเสียหนักเสียหนักรองเท้าหนักรองเท้าถอดก็บ่เป็น ถอดบ่ทันเด้ จะมีถอดอยู่ที่ใด นี่เนี่ยเป็นตัวลงน้ำแข็งที่อย่างนี้เลย
เช้านี้ก็จะมีหลวงพ่อถือนะฮะนำหน้า
ก็ได้มันมาที่ถอดมันถอดก็ได้
ต่อมาก็จะเป็น
จะถอดก็ได้
หลวงพ่อทองสา
ถอดเสื้อก็ขาดก็ยังเบาย่องเนี่ย เดี๋ยวย่างผมอยู่แล้วก็ล่มทุกวันมันก็ไปเขาจะไม่บอก มันห้อง
หลวงพี่ท่านที่สามนี่ ท่านมาใหม่ผมยังไม่ได้ถามชื่อเขา เดี๋ยวไปถามชื่อซะหน่อย ทานโทษครับหลวงพี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อสันติ
อ๋อหลวงพี่สันตินะฮะมาจากไหนฮะ
มาจากขอนแก่นครับ
ขอนแก่น คิดว่าจะมาอยู่วัดศรีอุดมนี่นานไหมฮะ
ก็เรียนไปเรื่อยๆครับ เรียนไปด้วย
อ๋อเรียนกับเจ้าอาวาสไปเรื่อยๆอ๋อ
บทเรียน
ตอนนี้กำลังบวชทุเรียนอยู่นะฮะ ครับ
รอดไหน
เป็นไงฮะมาอยู่วัดนี้แล้ว มีความรู้สึกไงฮะ
ก็ สงบเงียบสบายดีครับ ได้
<laughs>
น่าอยู่
ครับผมและหมู่บ้านเราเป็นไงฮะ
ก็เจริญดีใหญ่ หมู่บ้านใหญ่เจริญ โยมก็
อ๋อแล้วหลวงพี่มาจากหมู่บ้านอะไรฮะที่อยู่ขอนแก่น
อยู่อำเภอบ้านฝาง
อำเภอบ้านฝางบ้านอะไรฮะ
เอ่อ บ้านโคกใหญ่
อ๋อครับผม ก็ดีใจด้วยนะฮะที่มาอยู่กุดอารมณ์แล้วก็ทำให้มีความสุขนะครับ ได้คุยกับพระวรนิตจิตแจ่มใสฮะ มาจากขอนแก่นหลวงพี่สันติ มาบวชเรียนกับท่านเจ้าอาวาสนะฮะ จบปริญญาเก้าเลยเจ้าอาวาสที่นี่ ชาวบ้านก็รู้สึกว่าชื่นใจเหลือเกินนะที่ได้เจ้าอาวาสเก่งๆแบบนี้ผมขออนุญาตพาชม การใส่บาตรก่อนนะครับ ใส่บาตรร่วมกันครับผม
เออหลวงพ่อมาได้แล้วแต่เนี่ย
มาได้แล้ว
เอออ่ะอ่ะค่อยสวัสดี
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ให้เป็นหยังดอกอยู่นำกันไปนี่ละ
อืม อืม ได้เยอะได้เยอะเออได้เยอะ
คนละมาอยู่ดอก
เออ
เออ
วันนี้เราก็เชียงฝนไปคุณด้วยเนี่ย
ไปใส่เออเห็นเห็นเราไปอยู่
ไปวัดตรงเนี่ย อืม
ยันบ่เก็บไม่ยัง
สาธุ
เราย่านพระตายเขา
ยันบ่เก็บไม่ยังจะแกล้งหาว่าฝนตกอะว่าเอิ้นใส่กากกาก
เมื่อวานที่ฝนตกกับ เมื่อวานที่ฝนตกตามน้ำพริกกับเก็บผักโดกไว้เอ้ยบ่มาด้วยน่ะถ้าดอก
ไอ้ มันดีด้วยเพิ่นน่ะ
ทำไม่ทำดอกแม่เล็กเอ้ยสนอกไปซะแก
ดอกมื้อหลังที่ตามให้ ตามดอกหลวงพ่อ
อืม
สนอกว่าไปคนเดียว
เออ ตามน้ำพริกไว้ตั้งบักหลายเมื่อวานน่ะกับเก็บผักโดกไว้ เออแต่ดอก เน้นหน่อยบ่ได้มามื้อน่ะจ้ะมื้ออื่นพุ่นล่ะติ
เงินน้อยไปน้ำมันมาหาเบิด
เออมื้ออื่นพุ่นล่ะติจึงสิได้มา
เพิ่นเอาลูกเพิ่นไปเบิดบ่ได้มาหาไปนั้น
เพิ่นเอาลูกเพิ่นไปเบิด
เพิ่นเอาลูกเพิ่นไปเด้ มาพอบัดนี้ล่ะพอดีอ่ะหลวงพ่อ
รับศีลรับพรร่วมกันครับ
อืม
พอมาเช้าหลายก็บ่
นี่
นั่น
อ่าพร้อมเลยเนาะ
จ้า
ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสังฆลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังมติตังตุมังสุปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสี
เอสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ
ปวดหลวงพ่อกับปวดขาย่างอ่ะ
สวัสดีครับขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สาธุสุขภาพแข็งแรง
ฮะ วันนี้ฝนตกก็ไม่ไม่หลับเพลินนะครับ
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน คนเดิน
<laughs> วันก่อนเห็นนอนเพลิน
คนเดินก็สุขภาพแข็งแรงเหมือนกัน
ครับผม ครับ ทักทายกันไปนะฮะกับชาวบ้านตื่นตอนเช้าเช้า อากาศดีๆแบบนี้ฮะ น่าอิจฉากันเลยนะฮะใครตื่นตอนเช้า มาสูดอากาศที่สดชื่นบริสุทธิ์แบบนี้นะครับ โดยเฉพาะ จามชนบทด้วยนะฮะ มีความสุขกับการใส่บาตรกับตื่นตอนเช้า
เป็นยังไงดีขึ้นแล้วด้วย
ใครเนี่ยครับหลวงปู่ ดีขึ้นกว่าเก่าเนี่ยอยู่
อ่าพออยู่
ใส่บาตรร่วมกันครับผม
หลวงพ่อมาไม่ค่อยสบาย
เออบ่ค่อยสบายเด้อหลวงพ่อหักไปแข็งแรงนี่นะ
โอ้แล้วใครเนี่ย
อืมดีขึ้นแล้วไปเนี่ย
ทำข้าวเลย จ้ะ เอาข้าวแต่ ไหนลายล่ะ
อืมอืม แล้วพระองค์ใดนี่ก็บ่เห็นจังวะ แม่นบ่ เออไปยังไปยัง
ไปลพบุรีด้วย
โอเค
ครับ ไปลพบุรีไอ้
ถามหาแล้วฉันดอก
ไปลพบุรีไอ้หลวงพ่อแดงเท่าดองเพิ่นป่วย
โอ้
ครับเลยไปยาม
เราดีขึ้นแล้วตัว
ดีขึ้นแล้วเรามาหับไอ้นั่นแล้วเมื่อวานมาหับไอ้ พระที่บ้านที่ร้องน้ำกันดิ ไป
อืมอืม
ไปวัดอยู่น้ำเล้าแล้ว
อืมออกไปอยู่พุ่น
ครับ เราขึ้นอยากไปอยู่น้ำหลวงพ่อแดง
ลูกชายดีละ มันมาเรียนนำมหา
เราก็สายอันนี้แหละหลวงพ่อหลวงพ่อ แดงอยู่สายธรรมกายนี่แหละ
เออ
เราก็ได้
เอาไปอยู่นี่เด้บ้านน่ะอันอัน เอียง
รับศีลรับพรร่วมกันครับผม
ทั้ง พ่อเหน่งอยู่เนี่ย ผมคิดเองว่า สายเดียวกันนี่ด้วยหลวงพ่อแต่มาอยู่น้ำกันเนี่ยว่าใช่ไหม
วัดพงนกบ่หลวงพ่อ
เออพงนกนะ
อ๋อ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
อภิวานทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ สวัสดีครับเอาเป็นไงจะลุกไม่ไหวแล้วครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงยิ่งๆขึ้นครับ
จ้าค่ะ
ท่านคณะกรรมการอีกท่านหนึ่งเป็นไหนฮะ
ครับ
นะออกไปนาค่ะ
อ๋อ
อ่าที่ไปเมื่อกี้ค่ะ
ท่านนี้ก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
เสื้อแดงแรงฤทธิ์
ครับผมครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไปวัดเลย
เอามันมันไปธุระอยู่
อ๋อไปธุระอยู่ครับผมไปก่อนครับพี่ครับครับ
ไปธุระ
จ้าสวัสดีค่ะ
ผม บ้านหลังที่มองเห็นนะขาประจำนะฮะวันนี้คิดว่าคงจะ ไปนานะครับเพราะฝนตกกัน อ๋อมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮะมาแล้ว สงสัยท่านจะเดินไปใส่รวมกับ แม่ที่อยู่ร้านค้านะฮะ พระอาทิตย์ก็เริ่มพ้นขอบฟ้าแล้วฮะ ผ่าเมฆมาเลยกันเลย
เอออันหลวงพ่อว่าได้ว่าว่าสบายเขานะ
ขออภัยเลยนะฮะจะย้อนแสงสักนิดหนึ่งนะครับ
ขาดยาไหมขาดยาเป็นเดือนสองเดือนพุทธหลวงพ่อ
อืม
มันมัน
ใส่บาตรร่วมกันครับผม
เป็นเป็นหลัง
เมื่อวันจะมาบ่ายโอน
ก็นึกว่า ดีแล้วมันที่ดีเตลิดไปในบ่แม่นเนาะหัวใจเนี่ยเนาะอ้วน
มันมาเป็นแนวมันมาเป็นเรื่องแหละแนวเนี่ยเนาะ
สาธุ
ความดันเนี่ยปะเนี่ย สามสาม ดีแล้วตัวพริกนี่เลย พริกนี่ได้ดีที่สุดแล้ว อาหารเรา แข็งแรงด้วยเจ้าก็ได้
โอ้ยบ่บ่
โอเค
เมื่อที่นี่เปลี่ยนเดือนหน้านี่ตั้งจะไปอีกละ
โอ้ไปใส่อีก
ไปหาหมอพุ่นแล้วไปเจาะเลือดพุ่นแล้ว
หาหมอใส่
โรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
อืม
ไปยาอะไรแนวโอ้ย
อืม
นาย นายพยาใส่
เอาสู่ไปพวกเขา จังได
มาหลายวัน เนาะ ต้องจะมามาหลาย
เออเน้นหน่อยไปน้ำมันมหาเมิดผมเน้นเพิ่นไม่เจ็บไปเบิด
ไปใส่ได้
ไปผู้เดียวทั้งมูสิบผู้เดียว
โอ้
มูสามมูสาม
เมื่อเนี่ย
แตกยาวๆแล้วไปคนน่ะ เราต้องควบคุมเอง
อืม
ถ้ามาหาบกควบคุมไม่ได้ <laughs> มันดื้อ ธรรมดาแหละเนาะ
รับศีลรับพรร่วมกันครับผม
เรียนเรียนน่ะ
มันก็ยังพูดนี่แหละว่าทำเป็นน้อยมันเรียนคือ
อืม นั่นแหละ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคาลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติละโสยถา
อภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
เอสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะ
พระลัง
ลั ง
สาธุ
แล้วได้ไปโรงพยาบาลบ่หลวงพ่อค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนครับผมสวัสดีครับผม
จ้า
อายุมั่นขวัญยืน อยู่ที่ช่างภาพก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงคือกันเด้อ
ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ
จ้านะ
มือตัวมันมากินมันได้ไงวะ
ด้านหน้ามองดูแล้วนะครับ โอ้ ยังเหลืออีกหนึ่งท่านนะฮะ ฮะ ไปดูภาพอีกหนึ่งภาพดีกว่า
มันบ่เป็นตุ่มนี่มือแน่นอน
อืม วันนี้ไม่ยานจะลั่นเองนี่
สาธุ
ลงปลาได้ปลากินแล้วเนาะ
ลงใช่ละลง
ลงหนองปืน
มันมีปลาด้วย
โอ้ยปลา
ใส่บาตรร่วมกันนะครับ
เดี๋ยวไม่ได้กลับกัน
หนูวันที่หกจ้ะ
อ๋อ กลางรายการ เรื่อง
มาเถอะ หวานนี่เอาหวานนี่
ค่อยชั่วแล้วนะ
ดีแล้วมันนะปกติแล้ว
โอ้ไข้หวัดธรรมดานี่
เออไข้หวัดธรรมดานี่แหละ
แต่เราแยกออกเขานี่แหละเพราะว่ากลัวเขาติด
ครับครับดีแล้ว
รับศีลพรร่วมกันครับผม
ตันโทปนะละโสยถามณิโชติละโสยถา
อภิวานทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
จัตตารโอธรรมา
วัฏันติอายุ
วันโน
สุขัง
ภะลัง
สาธุ สวัสดีครับพี่
ครับครับ
สวัสดีครับ วันนี้ใส่บาตรกับภรรยาด้วย
เออเอาวะนี่หลาน
อ๋อนี่หลานเหรอฮะนึกว่าแต่ภรรยา ขอโทษด้วยครับ
อยู่นู่นเที่ยว
เมื่อวานตอนที่อยู่วัดเนี่ยยังไม่ได้ตัดผมไม่ใช่เหรอพี่
ยัง
โอ้ตัดผมมาหล่อเลยครับพี่ฮะ ไปก่อนครับพี่ครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนครับพี่ครับผม
ครับครับครับ ครับครับ
เจ้านี้คงจะเจ้าสุดท้ายนะครับ พระยังคงมุ่งหน้าต่อไปนะครับหลวงพ่อถือนำหน้านะฮะ หลวงพ่อตสาหลวงพ่อทองสาและหลวงพี่สันติก็ตามไปนะฮะขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ